คุณ ว่ายโอ้ยยังจัดอยู่เลยดี
จ. เจริญสุขครับ
คุณสุทธิตาเพ่นจันทร์
บั้งที่หนึ่งครับ
ผลงานจงโชคดี3 2 1ไป บังบังไปนั่งบัง บ่ต้องแรงบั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 ง เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดินงาน ความปลอดภัยหน้าฐานไฟกัน ปลอดภัยหลวงปู่ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยครับหลวงปู่ปลอดภัย เดี๋ยวท่านเด้อจะพาขยับท่านเด้อเบิ้งช่วงกลางกันนะครับเบิ้งช่วงกลางกัน เบิ้งช่วงกลางจับจ้องจับจ้องท่าน จับจ้องดีๆ เดี๋ยวผมไปซุกเอาไม้ซุกไปก่อนเดี๋ยวหางมันจะตกจากฐาน ปลอดภัยด้วยท่านเด้อปลอดภัยหลวงปู่หลวงตาเผาไปซะฐานนั่น ปลอดภัยครับปลอดภัยท่านปลอดภัย อากาศมันร้อนพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาของบั้งไฟนะครับมีการแตก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวเด้อเบิ่งหัวของไฟน้ำ
เบิ้งซอยกันพี่น้องเบิ้งซอยกันก่อนจับจ้อง
ครับเบิ่งซอยกันเบิ่งซอย
เข้าข้อแล้วนะครับวางหางเรียบร้อย
เออ
ดูดนมแตกบ้านเลย
เอา นี่ละเพิ่นเสียเงิน1,000ละดิแบบนี้
เอาเจ้ากันนะพี่น้องหางมันก็ตกฐานนะครับหางมันก็ตกการรุ่นการท้าย
เจ้าครับ
ครับ
เจ้ากัน
เจ้าครับแตกค่าฐานครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ